Active Kid Channel สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อาหยีกับน้องไอจะมารีวิวโปเก
เก
มอนกัน
มอนออนออ
โอ้โ
ค่ะ
นออน
ห วันนี้จะมารีวิวโปเกมอนทั้งหมดนี่เลยเหรอคะ ฮะ จริงหรือเปล่าไหนแม่ขอดูใกล้ๆก่อน
มี15 ตัว
โอ้15ตัวเหรอ
นี่
โอ้ น้องไอรู้จักตัวไหนมั่งเนี่ย
สองตัวนี้ค่ะ
อันนี้คือตัวอะไร
ลาพัสกับคอมต้า
คามันต้า
เหรอแล้วตัวรู้จักไหม
ไม่
ไม่
เออบอกว่า
ยังไม่ได้ไปดูมาเลย
ทำไมโปเกมอนมันมีทำไม
มันมี
เยอะ
เยอะ
หลาย
ม
มา
ตัว
ก
าก แต่วันนี้ เรารีวิวอะไร
มันกระจายอยู่ทั่วโลก
ขนมโปเกมอนอ่ะค่ะ
ขนมโปเกมอน
เดี๋ยวดูขนมกันนะคะ ไหน
ขนมโปเกมอน มีทั้งหมด3สีนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงิน
ไหนแม่ขอดูหน่อย
นี่
นี่นะคะ
สีส้ม
เดี๋ยวก่อนครับ
สีเขียว
เดี๋ยวก่อนให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ อันนี้นะคะเป็นขนมโปเกมอนนะคะ
เป็นเม็ดช็อกโกแลต
เขาเขียนว่าเม็ดอมรสโกโก้เคลือบสีต่างๆนี่
และ
อยากกินแล้วอ่ะ
แถม
มีแบบให้สะสมทั้งหมดกี่แบบ
12 แบบค่ะ
12 แบบอยากรู้จังเลยอะว่า
แต่ว่าวันนี้เราได้
อยากกินแล้วอ่ะ
ข้างในจะมีอะไร เดี๋ยวขยายให้ฟัง กุ๊ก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 เหมือนเดิม
ไปเลยแม่อยากได้สีน้ำเงิน
อ้าว ไหนมี3 สี กล่องเท่าไหร่นะที่เซเว่นกล่องเท่าไหร่
แม่สีส้มปะ
พี่เขาสีส้มไม่รู้อะ
วันนั้นใครไปซื้อมาเนี่ย
ป้ากับน้องออย
เท่าไหร่
ลืมแล้ว
อ่ะ แกะให้เพื่อนๆดูหน่อย
ชี
อุ้ยข้างในมีนี่เลยเป็นขนมค่ะ
ไหน อันนี้คือขนมเหรอ นี่คือข้างในนะคะ
อันนี้ก็เป็นขนมเหมือนกัน
อ้าวทำไมมีขนม2ซองเลยล่ะ
แต่ว่ามีอันนี้ด้วยเป็นอะไรอ่ะแกะก่อนนะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ อ๋อ ที่เขาบอกเป็นสแตมเปอร์ไงคะ มันคือตัวปั๊ม มันคือข้างในแถมตัวปั๊มมา นี่นะคะนี่ข้างในเป็นแบบ
แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ปิกาจู
นี้
อันนี้เป็นตัวปั๊มค่ะ
นี่ของน้องไอสีเหลืองได้เป็นตัวปิกาจูนะคะ
ปิกาจู
แล้วก็มีของ
อันนี้เป็นตัวอีวูร่าง 4อันนี้ตัวอีวูร่าง3
ยาหยีกับของแม่อ้อ ได้อะไร ของยาหยีได้เป็นอีวีร่าง3ของแม่อ้อได้เป็นอีวีร่างวิวัฒนาการร่างที่4อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองปั๊มกันนะคะ
ขอพี่ ขอพี่สีฟ้า
ลองปั๊มกันดูซิปั๊มลงบนกระดาษ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ
เลอะแล้วต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยวมันจะไปโดนอย่างอื่น
อ๋อ ไหน น้องไอปั๊มใหม่เร็ว แม่ขอดูของน้องไอหน่อย
ไหนพี่ขอปั๊มของแม่มั่ง
นี่ เป็นตัวสแตมป์
เฮ้ยทำไมของแม่หมึกเข้มจังอะดูสิ
หมึกครั้งแรกมันก็เข้มอย่างนั้นแหละค่ะ
ทำไมของหีเป็นแบบเนี้ย
ไม่ต้องกดแรงลูกนั่นแหละเห็นไหมพอไม่กดแรงแล้วสวยกว่า นี่เอาไว้ให้เด็กๆไว้เล่นนะคะ
แต่ว่าอย่าเอาไปปั๊มพื้นนะ
อย่าไปปั๊มฝาผนังหรือพื้นบ้านนะเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะ
แม่ทำไมทำแบบนี้ไม่เห็นดีเลย
มันต้องกดแรงกว่านั้นค่ะ ไหนลองดูซิถ้ากดแรงเป็นยังไง
แรงๆมากไม่ได้ก็ไม่ได้
ดูซิโอ๊ยแรงเกินไปเอากำลังดีกำลังดี
โอ้ ยเละเลย
นี่ไง
สิ
แบบนี้สวย
ของพี่หยีสวยไหนแม่ขอดูใกล้ๆหน่อย
ขอลองถึงไหม
โอ้เขาดูของแม่ทะลุกระดาษเลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่าหมึกมันเยอะเกินไป ลองดูตัวปั๊มแล้วเรามาแกะขนมดูกันดีกว่า
ขอลองของแม่หน่อยนะ
เย้
แกะขนมดูสิ
แม่ลองของแม่หน่อยนะครับ
ครับ
นี่เลยขนมของเราก็จะเป็นซองสีเทาเทาเงินเงินแบบนี้นะคะ
ซองสีเงินนะคะ
แกะเลย
นี่ไงสีนี้แหละที่ครูเอาไว้ปั๊มการบ้านอ่ะสีหมึกแบบนี้แหละสีแดงจัดเลย
ขนม อ๋อ ไหนดูขนมสินั่นไง
นี่มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เม็ด
เหมือน M&M เลยอ่ะ คือในหน
มันคือผงโกโก้หลากสีเหรอึ
่งกล่องอ่ะจะมี2ซองนะคะซองละ10 เม็ดอ่ะแม่ขอดูหน่อย
ก็ 1กล่องแปลว่าจะมีทั้งหมด20 เม็ดค่ะ
ใช่เป็นอย่างนี้เป็นช็อกโกแลตที่เหมือน M&M ไหนลองชิมสิ
อร่อย
โอเคเลยนะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
มีความคล้าย M&M มาก
กินสีเหลืองไปละกินสีเขียวเนี่ย
อร่อยไม่เก่ง
น่าอร่อยมากค่ะ
สีวางในนี้เดียว
<laughs> โอเคนะก็มีขายที่ 7-Eleven นะคะขนมโปเกม่อนของเรา วันนี้ทำไม ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
เดี๋ยวเคี้ยวให้หมดปากก่อน
<laughs> วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ
กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
วันนี้ช่อง Active Kid Channel คงต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้า
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
งำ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 
นี่